สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื้อนๆทุกๆคนนะเจ้า วันนี้ป้าเอครัวหลังบ้านมาจวนเปื้อนๆทำกับข้าว เราจะทำคั่วผักโขม ใส่ถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า ถั่วเน่าแผ่นนี้ป้าเอกับพิงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า กระเทียมนี่เราตำหยาบเนาะเพื่อเอาไปส้มน้ำมันนะเจ้า แล้วเราทอดพริกแห้งเข้าใส่ตัว ก็จะมีกะปิกับปลาร้าสับนี่นะเจ้า ที่เราจะเอาไปปรุงรสเปิ้นเนาะ ผักโหมนี่เป็นผักโหมที่ปลูกในแปลงก้าพริกนะเจ้า ไปเลยค่ะไปตั้งหม้อกันเลยเจ้า มาเลยเจ้าเรามาตั้งหม้อกันเลย ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาส้มกันเลย เอากระเทียมนี่นะเจ้าที่ป้าเอตำหยาบไปเนี่ยนะเจ้าลงไปเลย แล้วพริกเป็นเม็ดๆนี่เราก็เอาทอดไปในนี้ ตัวเลยเจ้า พอกระเทียมมันหอมแล้ว เราก็เอาผักโขมนี่ส้มลงไปเลย นี่เจ้า เราจะใช้กะปิกับปลาร้าสับนี่นะเจ้าใส่ เทใส่น้ำไปนิดหน่อยนะเจ้า ลงไปเลย และถั่วเน่าแผ่นนี่นะเจ้าเราก็ยียีใส่ลงไปเลยเจ้า คั่วผักโขมเมืองเมืองแบบง่ายๆนี่นะเจ้า มันจะมีผักโหมอีกชนิดหนึ่งนะเจ้าที่ออกสีม่วงๆนั่นนะเจ้า อันนั้นก็ลำเหมือนกัน จะได้ประโยชน์เยอะนะเจ้า กินคั่วผักโหม ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อย นี่นะเจ้า นี่เปิ้นฮ้องว่าคั่วผักโหมนะเจ้า คั่วผักโหมแบบเมืองเมือง แบบง่ายๆนะเจ้า เราจะบ่ใส่ซีอิ๊วขาว จะบ่ใส่น้ำมันหอย จะบ่ใส่ซอสปรุงรสนะเจ้า มันจะหอมถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า คั่วผักโหมก็แปลว่าเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า มาเจ้า คั่วผักโหมใส่ถั่วเน่าแผ่นก็เสร็จแล้วนะเจ้า มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า